ฝากด้วยนะครับศักดิ์ชัยเบอร์สองครับเบอร์สอง ไม่ใช่ผม
ครับถึงเวลาที่เมืองพัทยาของเรานะครับ ให้เป็นแหล่งทำมา
เลือกนายอำเภอครับ
แกงส้มครึ่งโล
ฝากด้วยนะครับคุณยายถ้าอยากเห็นเราจะทำอะไรบ้างให้กับบ้านเมืองของเราเนาะ
พริกแกงเผ็ดครึ่งโล
ถ้าอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงนะต้องเลือกนายอำเภอศักดิ์ชัยครับ
ไปพัทยาจะเจริญรุ่งเรืองนะครับจะเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกเราจะรักษาระดับไว้
เอาฝากฝากด้วยนะครับ นายอำเภอศักดิ์ชัยเบอร์สองครับนายอำเภอศักดิ์ชัยเบอร์สอง
ต้องเลือกผู้บริหารที่มีความเข้าใจนะครับ
ถ้าอยากเห็นการเปลี่ยนแปลง เลือกนายอำเภอศักดิ์ ฝากด้วยนะครับฝากด้วยครับ เบอร์สองนายอำเภอที่แท้จริงต้องเลือกนายอำเภอศักดิ์ชัยครับเปลี่ยนแปลงแน่นอนเพราะ อ๋อครับโอ้แค่นี้ฟังแค่นี้ก็ชื่นใจหายเหนื่อยแล้วครับยังไม่ลืมกัน ยังจำ
อดีต
นายอำเภอบางละมุงอยู่นี่มาก่อน
ขอบพระคุณครับ
อาจจะอาจจะเด็ดนิดหน่อยนะครับพี่ครับ ครับผมกำลังเดินครับพี่ครับครับพี่ครับ
ครับวันนี้เราเดินเข้ามานะครับ
อ๋อครับครับพี่ครับครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ฝากนายอำเภอศักดิ์ใจเบอร์สองด้วยนะครับฝากติดตามในไลน์ใน เฟซบุ๊ก ด้วยนะครับ
อ๋อค่ะ
ครับผมครับ ไม่ผิดหวังใช่
ครับวันอาทิตย์ที่
นะเราเคยทำมาแล้วเพื่อชาวบ้านเรามาทำต่อ
ครับอาทิตย์ที่ยี่สิบสองพฤษ
ครับ พัฒนา อย่างผมเป็นนายอำเภอเนี่ยที่ผมเคยไปรื้อผมรื้อคลองอยู่อย่างเดินมาเนี่ยอยู่ตามร่องระบายน้ำมันมีน้ำเสียเราได้กลิ่นเหม็นถูกไหม
ครับวันที่ยี่สิบสองพฤษภานะครับ
เรื่องศักดิ์ชัยแตงฮ่อ
กั้น
อ๋อทำ
ทางเดิน
ทำที่กั้นทางเดินตอนนั้นก็ให้นายอำเภอมาช่วยไกล่เกลี่ยเนาะ
ครับผมว่าผม ครับ
อ่า ตอนนั้นให้นายอำเภอมาช่วยไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วม น้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำเสีย ไม่ว่าจะเป็นขยะปัญหาพื้นฐานน่ะจนถึงทุกวันนี้เราก็เห็นอยู่ถนนหนทางเนาะ ถ้าเลือกนายอำเภอบริหารจัดการจะดูแลพี่น้องทุกคน ตั้งแต่เกิด จนถึงผู้สูงอายุเลยเนี่ยเราจะดูแลนโยบายผมสิบ สิบสร้างเมืองผมมีหมดเรียบร้อยแล้วผมจะสร้างให้ทุกคนเป็นเจ้าของเมืองพัทยาด้วย นะครับถ้าเลือก
เอาขอรถหน่อยระวังรถเดี๋ยวรถจะพัง